สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สมาคมสื่อมวลชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาขอนแก่น พาท่านผู้ชมมาที่วัดเจติยภูมิ บ้านขามตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น พาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของพระธาตุขามแก่น ซึ่ง พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น ให้ความสำคัญอย่างยิ่งว่าเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่น และแน่นอนครับ สื่อที่เราเผยแพร่ออกไปนั้น พี่น้องทั่วประเทศ ก็ทราบดีว่าพระธาตุขามแก่นคือพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่น วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาติดตามครับว่าพระธาตุขามแก่นนั้นที่เราบอกว่าเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนั้นเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไรผมพาท่านผู้ชมไปติดตามตามผมไปเลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ผมพาท่านผู้ชมมาพบกับคุณพ่อสายทอง แสนธรรมพล ซึ่งคุณพ่อสายทองนี่ท่านเป็นไวยาวัจกร อยู่ที่วัดเจติยภูมิ เป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุขามแก่นซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่น วันนี้ว่าท่านผู้ชมรู้จักเลยครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมขออนุญาตคุณพ่อบอกภาษาอีสานบ้านเฮา
ได้ครับดีครับ
มันจะได้ฟังเข้าใจง่ายๆ
ครับผมครับ
คุณพ่อครับตั้งแต่ อยากให้คุณพ่อเว้าให้พี่น้องเฮา ได้ฟังว่าให้ผู้เบิ่งรายการเฮาฟังว่า ความเป็นมาของ พระธาตุขามแก่นเฮาตั้งแต่แรกเริ่มเลย ตั้งแต่สิมาประดิษฐานอยู่นี่ความเป็นมาของพระธาตุขามแก่นเพิ่นก่อนสิมาเป็นพระธาตุขามแก่นก่อนสิมาประดิษฐานอยู่นี่ความเป็นมาเป็นจังไดคุณพ่อเว้าสู่ พี่น้องเฮาฟัง
ครับขอบคุณครับ เรื่องความเป็นมาของพระธาตุขามแก่น พระธาตุขามแก่นนี่เป็นพระธาตุที่บ่มีประวัติที่เป็น paper ที่เป็นหนังสือครับเป็นเราต่อๆกันมาเป็นมุขาปาฐะ เล่ากันมาว่า ผู้ที่ได้มาสร้างพระธาตุขามแก่น เพิ่นเดินทางมาจากประเทศกัมพูชา ชื่อเพิ่นชื่อว่าพญาหลังเขียว ครับมาพร้อมกับพระอรหันต์
ครับ
พระอรหันต์8รูป อันนี้บ่ได้ระบุว่าเป็นพ่อสอใดปีเดือนใดครับ หลังจากเพิ่นได้รับแจกพระบรมสารีริกธาตุรุ่นที่2ซึ่งเป็นฝุ่นผง ที่ละเอียดที่ว่าสามารถที่จำแนกได้ว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุส่วนไหน ส่วนหลายก็ที่เป็นพระอังคารคือขี้เถ้าครับ ก็เดินทางมาเรื่อยๆหวังสิมาสร้างพระธาตุครอบวัตถุมงคลครอบพระอังคารธาตุส่วนนี้ไว้ก็มาเรื่อยๆมาถึงที่วัดพระธาตุขามแก่นนี่ ตรงนี้เป็นดอนครับเป็นดอนคือเป็นที่เนินดอนเราก็จะมีต้นขามหลายเป็นพิเศษกว่าต้นอื่น ครับทางด้าน ทั้งทิศเหนือขององค์พระธาตุ
ครับ
จะเป็นห้วยสามงามห้วยสามแยกครับ
ครับครับ
ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าห้วยสามขา
ครับ
ก็มานอนพักขึ้นอยู่นี่ เสร็จแล้วก็เดินทางต่อหวังว่าสิไปร่วมสร้างธาตุพนม
ครับ
เพราะว่าได้ยินข่าวว่าธาตุพนมกำลังสร้าง
ครับ
ครับก็เดินทางไปเรื่อยๆด้วยเท้านี่แหละครับ
ครับ
ไปฮอด จะใกล้ธาตุพนมแล้วก็ได้ข่าวว่าธาตุพนมสร้างเสร็จ
ครับ
ปิดองค์แล้วบ่สามารถที่บรรจุหยังเข้าไปได้ครับ
อ๋อ ครับ บ่สามารถที่เอาเท่าเนี่ย
เท่าเอาขี้เถ้าเอา
อังคาร
อังคารนี่เขาบรรจุได้
อ๋อ ครับ
ก็เลยเดินทางกลับมาตามทางเดิม
ครับ
ครับเดินทางมาตามทางเดิมกลับมาถึงตรงนี้
ครับ
ก็เลยมาพิจารณาอย่างละเอียดเห็นเป็นตอบักขาม
ครับ
ครับตอขามเนี่ยก็คือตอที่มันตายแล้วครับต้นมันก็ถูกโค่นถูกหยังไป
ครับ อ๋อเหลือแต่ต่อ
เหลือแต่ตอครับ ครับเป็นตอใหญ่ครับตอใหญ่คันเป็นคนโอบก็สิ
ครับ
สองโอบ
ครับ
ครับก็เลยว่าหมองนี้เป็นสถานที่ที่เบื้องแล้วน่าที่สามารถที่จะสร้างพระธาตุขามแก่นได้
ครับ
ก็เลยพากันทำวัดสวดมนต์
ครับ
อธิษฐานจิตว่าถ้าหากว่าตรงนี้เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์พอที่สร้างพระธาตุได้
อ๋อครับ
ก็ขอให้มีอภินิหารอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น หลังจากนั้นก็นอนครับนอนตื่นเช้าขึ้นมาปรากฏว่าตอมะขามตอนี่
ครับ
ที่เห็นตอนก้อนนอนนี่เป็นตอที่เป็นตอ
ครับ
ที่ตายซากแล้ว
ครับ
ตื่นเช้ามาก็ปรากฏว่ามีต้นขามเกิดขึ้น
โอ้ต้นขามคล้ายๆกับว่าตายแล้วฟื้น
ครับเทพ ครับเทพบันดาลครับ
อ๋อครับ
ก็ขึ้นกลางตอมะขามนี่แหละเป็นต้นที่สมบูรณ์
ครับ
คำว่าสมบูรณ์คือ มีดอก
ครับ
มีใบมีดอกมีหน่วย
โอ้มาพร้อมเลย
ครับมีผลมาพร้อมเลยครับ
ครับ
แต่แล้วก็อาจตกลงว่าหมองนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ได้พากันสร้างพระธาตุ แล้วก็บรรจุครอบอังคารธาตุครอบพระสิริกธาตุที่เก่านี่ไว้ในต่อขามแล้วก็สร้างพระธาตุครอบไว้ครับ
ครอบ
ซึ่งรูปทรงในการสร้างก็เป็นคือสมัยนี้แหละครับแต่ว่าเหลี่ยมบ่คมขึ้นนี่
อ๋อ ครับ
ครับถามว่าสร้างพ.ศ.ใดปีใด อนุมานได้จากว่าพระธาตุพนมสร้างปีพ.ศ.
ครับ
8แล้วพญาลังเขียวเดินทางจากคุณมาถึงพี่
ครับ
ที่เป็นจักปีที่เป็นปีใด
ครับ
กับว่าสามารถที่คำนวณได้แต่ว่า พระธาตุพนมสร้างพ.ศ.
ครับ
8ครับ
แต่บ่มีบันทึกไว้ว่า
บ่มีบันทึกไว้
วัดเจดียภูมิหรือพระธาตุ
ครับผม
ได้เกิดขึ้นเมื่อใด
ครับ
อ๋อ คันประมาณได้ก็สิจากการเดินทางจากพระธาตุพนมกลับมาฮอดขอนแก่นนี่
ครับผม
โอ้สิพอปีอยู่บ่บ่น่าสิปานนั้นเนาะ
บ่น่าจะปานนั้นครับ
นะครับ
ครับ
อาจสิเป็นพ.ศ. 8ก็ได้
ครับผม
แต่ว่าสิเลยเดือนมา
ครับครับ
จังซี่เนาะ
ครับผมครับ
ครับ
หลังจากที่สร้างแล้ว
ครับ
พระอรหันต์เพิ่นก็ได้จำพรรษาอยู่นี่
ครับ
ราชบริพารจากกัมพูชาบางส่วน
ครับ
ก็ได้อพยพตามพญาลังเขียว มาสร้างบ้าน ตั้งชื่อว่าบ้านขาม พระธาตุนี่ก็เอิ้นว่าพระธาตุขามธาตุใหญ่ แต่ก่อนครับ เอิ้นว่าขาม
ชื่อว่าบ้านพระธาตุขามธาตุใหญ่เป็นพระธาตุใหญ่จังซั่น
ครับ ขาม ครับ เป็นพระธาตุใหญ่ บ้านขามธาตุใหญ่
อ๋อ
ครับ บัดนี้ต่อมาที่มาตั้งว่าเป็นพระธาตุขามแก่น ในช่วงใดแบบใดก็บ่สามารถที่ประวัติบอกมาได้
อ๋อ เอา บัดนี้ตอนยุคปัจจุบันนี่ การจัดงานของวัดเจติยภูมิเฮา เฮ็ดบุญเฮ็ดทานของพวกเฮานี่ เฮาเฮ็ดปีใด เฮ็ดเดือนใด จั่งใด
บุญที่มีวันที่จำกัด วันที่แน่นอน
ครับ
มีบุญ เอิ้นว่าบุญมหาชาติสรงน้ำองค์พระธาตุขามแก่น เฮ็ดในวันที่ 13 14 15 ครับ
13 14
ครับ วันที่ 13 ก็สิแห่น้ำหอม
ครับ
ของคนในตำบลนี่แหละครับแห่แล้วตอนเย็นๆ
ครับ
ก็สิมาขอหดขอสรงเพิ่น
อ๋อ
ทำพิธีขอหดขอสรง กล่าวคำถวายบูชาขอขมาโทษ หดสรงครับ วันที่ 14 ก็สิเป็นบุญมหาชาติ
ครับ
ครับ วันที่ 15 ก็สิเป็นเทศน์มหาชาติ ประชาชนจากหลายที่หลายทางก็สิมาหดสรงองค์พระธาตุ
เอ้า บัดนี้การหดสรง คันเฮาเหลียวเบิ่งพระธาตุจังซี่เนาะ มีหม่องให้เขาไปสรงน้ำอยู่บ่ครับ
กะสรงองค์ทางนอกเพิ่นนี่ครับ
องค์ทางนอก
ที่เฮาเห็นนี่แหละครับ
สรงพระธาตุนี่เลย
ครับ สรงพระธาตุนี่เลย
อาจสิเอาน้ำหอมมาสรงพระธาตุเลยบ่ได้เข้าไปสรงพระพุทธรูปในหั้น
ครับ ในหั้นครับ
อ๋อ ครับ
มานี่ครับ
สรุปว่ามื้อบุญ
ครับ มื้อบุญ
ที่เฮ็ดประจำปีเฮาซุมื้อนี้คือ 13 14 15
สงกรานต์ครับ
สงกรานต์
ครับ
นะครับ คันพี่น้องสิมากราบมาไหว้พระธาตุเฮาก็มา
ครับ ครับ
มื้อวันที่ 13 14 15 แต่คนสิหลายแน่
ครับ ครับ หลายครับ
จอดรถมีบ่ล่ะทางบ้าน
จอดรถเดี๋ยวนี้มีครับ
อ๋อ
ทางด้านเหนือวัดได้เฮ็ดลานจอดรถไว้
ครับ อ๋อ
จอดได้รถ คันเป็นรถบัสได้ประมาณ 10 คัน พร้อมกับรถน้อยอีกจัก
ครับ
30 นี่แหละครับ
ปีหนึ่งที่ผ่านๆ มาพี่น้องมาเที่ยวหลายบ่มาหามากราบมาไหว้พระธาตุเฮาหลายบ่
ครับ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ ที่เป็นวันราชการเนี่ย อาจจะ 400 คนขึ้นครับ แต่ว่า ณ ซุมื้อนี้ที่เป็นวันหยุดราชการ 1,000 ขึ้นครับ 1,000 คนขึ้น
โอ้ 1,000 ขึ้น แล้วมื้อบุญเดี๋ยวบัดนี้ประเมินได้บ่มื้อบุญ
มื้อบุญ
มื้อ 13 14 15 นี่
มื้อบุญนี่มื้อละ 3,000 คน
มื้อละ 3,000
ประมาณครับ
ประมาณเป็นอย่างน้อย
ครับ อย่าง ครับ อย่างน้อย
อ๋อ ครับ ผมขอขอบคุณครับ คุณพ่อสายทอง แสนดำพลนะครับ
ครับ
ไวยาวัจกร
ครับ
ของวัดเจติยภูมินะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่เราพาท่านผู้ชมมาติดตามว่าความเป็นมาของพระธาตุขามแก่น ซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นเป็นมาอย่างไร ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ ติดตามกับเราใหม่ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ